สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DREAMMAKERCHANNEL ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> เกมนี้เป็นเกมสั้นๆสมกับชื่อนะ ชื่อว่า Short Memories นะ ซึ่ง เขาบอกว่าเกมนี้ทำเพื่อให้เราเนี่ยได้มีโอกาสเข้าใจว่าชีวิตของคนเราที่แบบว่า ก็ต้องแก่ลงสักวันหนึ่งอ่ะเขามีความยากลำบากอะไรในชีวิตนะ ผ่านตัวละคร2ตัวที่เป็น คนแก่ผู้หญิง2คนนี้คุณยาย2คนนี้ที่นั่งอยู่ตรงมานั่ง โดยที่เราจะเล่นมินิเกม เขาบอกมีอยู่3มินิเกม เพื่อความเข้าใจว่าชีวิตของคนที่อายุเยอะแล้วเขา ประสบปัญหาอะไรนะ บอกว่า จะยากก็ไม่ยากจะง่ายก็ไม่ง่าย เราก็มาลองดูกันดีกว่าว่า เป็นยังไงนะเผื่อเราจะเข้าใจ ผู้สูงอายุมากขึ้นนะไป เราก็ต้องกดดูที่เขาคุยหรือเปล่า คนทางขวาชื่ออลิสนะ สวัสดีเอเลนอร์ โอเคคลิกต่อไป วันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างล่ะ หวัดดีจ้าที่รัก วันนี้ฉันรู้สึกกังวลไงก็ไม่รู้ อ๋อเหรอ ใช่ แต่ว่าลองดูเจ้าพวกเป็ดนั่นนี่สิมันแบบว่ามันดูแล้วแบบ ผ่อนคลายดีนะแล้วก็ได้ยินเสียงเป็ดก็แบบกับกับกับกาบดี ใช่เรามาดูแล้วก็นั่งฟังเสียงมันร้องกับกาบกันดีกว่านะ โอเคเราได้ยินเสียงเป็ดแล้วแล้วไงต่อ ต้องกดอะไรเลยป่ะ อ๋อแล้วหมุนได้นะแล้วหมุนจอว้าแล้วดูใส่แว่นอย่างเท่ <laughs> เฮ้ยมีลูกบอลหล่นลงมาจากไหนกดอุ๊ย โอ้ฉันนึกอะไรขึ้นมาได้แล้วล่ะ นึกอะไรได้ล่ะ ว่าไง ตอนนั้นน่ะฉันอยู่กับ ลูกๆของฉันแล้วก็เล่นลูกบอลสีแดง เหมือนลูกที่เพิ่งจิ้มกระเด็นไปเมื่อกี้เลย โอ้โหตอนนั้นจะต้องมีความสุขมากแน่นอนเลยเนาะ ใช่แล้วล่ะ ตอนนั้นเกมที่เราเล่นกันน่ะก็คือการแบบ เดาะบอลให้ได้36ครั้ง หรืออาจจะเป็นการโยนขวดก็ไม่แน่ใจนะ juggler ในที่นี้ไม่รู้ว่าหมายถึงลูกบอลหรือเปล่า โอ้โหทำไมถึงจำได้แม่นขนาดนั้นว่า36ครั้ง เอ้าเหรอฉันก็ไม่แน่ใจนะหรือว่าฉันจะจำผิดก็ไม่รู้จะที่รัก <laughs> พูดไปก็งงไปหรือเปล่าแบบ บอกว่า36แต่ก็ไม่แน่ใจเฮ้ย อย่างนี้หรือนี่แน่ตึ๊บตึ๊บ โอ้ต้องมารับเงี้ยเหรอโอเคอึ๊บ เอาว่ะ นี่วิ่งมา พอวิ่งไปให้กดคลิกนะต้องวิ่งมาโอ้โหแล้วป้าวิ่งทัน <laughs> ป้าสู้ๆ อึ๊บ ต้องได้36ครั้งแล้ว เราจะผ่านในเทคเดียว มาเร็ว อึ๊บ ย่อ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  ใกล้แล้วเว้ยนิดเดียว อึ๊บ อยากรู้เหมือนกันนะว่าถ้าพลาดจะเป็นยังไงแต่ก็ไม่อยากจะไปเล่นใหม่ อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห36ครั้ง36ครั้ง ใกล้แล้ว26แล้ว มานิดเดียว ตึด ตึด ปลาวิ่งหน่อยปลาซิ่งหน่อย ซิ่งซิ่ง เอ๊ะโอ้ เอ๊ะ เอ้ย อ่ะเรียบร้อย โอ้โหเทคเดียวผ่าน จำได้แล้วนั่นเป็นเกมที่เยี่ยมมากเลย โอ้โหขอบคุณที่มาเล่าให้ฟังนะที่แบ่งความทรงจำดีๆให้กับฉันบ้างอะ แล้วยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกไหมความทรงจำดีๆแน่นอนฉันต้องมีอีกสิ แต่ว่ามันสายไปแล้วนะวันนี้มันค่อนข้างจะสายไปหน่อยหรือเปล่า ฉันต้องกลับไป ให้ข้าวลูกหมาที่บ้านน่ะ อ๋อไปให้ข้าวลูกหมาของหมาชื่อแท็กนะอ้าวแล้วเป็นไงบ้างอ่ะพวกมันเป็นไงบ้างล่ะเอเลนอร์ เขาน่ารักมากเลยนะคือแบบว่า เขายังแบบตัวเล็กอยู่เลยแต่มันก็ แบบ ช่างสงสัยนะเรารักกันมากเลย เมื่อวานนะมันพยายามที่จะ กระโดดขึ้นมาบนเตียงด้วยนะแต่ว่าตัวมันยังเล็กไปหน่อยมันก็เลยกระโดดขึ้นมาไม่ถึง แล้วมันก็เลยกิ้งหล่นกลับลงไปที่พรม จากนั้นฉันก็ไปอุ้มเขาขึ้นมานะแล้วมันก็กอดฉันไว้แน่นเลย โอ้โหน่ารัก โอ้โหฟังแค่ฟังก็รู้สึกเลยว่าน่ารักมาก ใช่แล้วมันน่ารักมากเลย คือแบบว่าฉันก็อยากจะคุยอะไรสักอย่างนะแต่มันคืออะไรนะมันเหมือนนึกไม่ออก การที่เรามานั่งนึกถึงความทรงจำดีๆอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้เราลืมอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆไปก็ได้นี่ ว่าแต่อะไรที่มันหายไปนะ ที่นึกไม่ออก อ๋อนึกออกแล้ว ยาไงล่ะอลิส ฉันลืม ที่จะเอายามาโอ้ อย่างนั้นนี่เอง เราต้องทำเรื่องง่ายๆอย่างเงี้ยนะต้อง แบบเรียงยาให้มันแบบ จดจำง่ายไงล่ะ เอามันใส่เข้าไปในกล่องเดียวกัน ในกล่องในช่องอ่ะ เยี่ยมไปเลยขอบคุณนะอลิส โอเคงั้นเรามาเรียงยากันดีกว่า โอ้ยา คือหมายถึงว่าให้เรียงยาอย่างละเม็ด ในแต่ละช่องงั้นหรือ แล้วยามันหล่นแบบว่า <laughs> หล่นแบบอยากจะปิวไปอีกช่องหนึ่งนะ น่าจะใช่นะเพราะมันมีทั้งหมด อย่าเด้อย่าปิว เฮ้ยจะปิวไปทำไมเล่า ลงไปให้ถูกช่องสิ ไอ้ <laughs> ลงไปดีๆ ลงไปดีๆ นี่ ต้องวางลงไปกลางๆหน่อยนะมันจะได้ไม่กิ้งหล่นไปช่องอื่น เอาหล่น <laughs> โอ๊ยปิว ก็คือเราต้องเรียงยาแต่ละชนิดให้มันครบในแต่ละช่องนะโอเคมีหล่นพื้นไหม นี่ลงไปดิจะเด้งทำไมเล่า อย่าเด้งไปช่องอื่นสินี่ ช่วยกันเรียงเอ้ยมันช่วยกันเรียงตรงไหนมันเรียงอยู่คนเดียวเนี่ยอึ๊บ โอเคลงไปแล้ว ปึ๊บ อ้าวลงไปทางขวาเฉย ยาหรือว่า ลูกโป่งหรือ หนังยางหรืออะไรเนี่ยเด้งดีจัง กลับมา อึ๊บ โอเค อีก2 เม็ด ลงไปดีๆสิครับ เอ้า <laughs> ยังไม่เสร็จเลย โอ้โห การเรียงยาเนี่ยน่าจะช่วยเธอได้นะในอนาคตอะ แล้วยามาหล่นอยู่ตรงนี้แทนแล้วอยู่ที่พื้น ใช่เลยมันจะต้องมีประโยชน์แน่นอน โอ้โหการเรียงยามาวางนี่มันช่างยากจริงๆเลยนะแต่ว่าฉันก็ทำได้ในที่สุด เยี่ยมไปเลย แต่ว่ามันสายไปแล้วล่ะสำหรับฉัน ฉันต้อง ไปให้ข้าวหมาแล้วล่ะ มันตัวเล็กมากเลยนะแต่เราก็รักกันมากเหมือนจะพูดเหมือนเดิมเลย จริงมันพูดซ้ำเดิม <laughs> นี่นิสัยคนแก่ <laughs> จริงนะนี่ก็เป็นเหมือนกันชอบเล่าเรื่องเดิมซ้ำๆแล้วแบบว่า เขาก็จะทักว่า พี่โม่คะพี่โม่เคยเล่าเรื่องนี้ไปแล้วพี่โม่ครับเคยเล่าไปแล้วครับอะไรเงี้ยก็อยากจะบอกว่า ถ้าคนแก่เล่าเรื่องเดิมซ้ำๆอ่ะอย่าไปทักอ่ะก็แสดงว่ามีความสุขที่ได้เล่านะ <laughs> ทนหน่อย คือเมื่อวานน่ะหมาน้อยมันกระโดดขึ้นมาแต่ว่ามันกระโดดขึ้นเตียงไม่สำเร็จนะมันก็เลยแบบ หล่นปุ๊ลงไปกลับไปที่พรมเลยอ่ะแล้วแบบก็เลยอุ้มขึ้นมาแล้วมันก็กอดนะ โอ้น่ารักมากเลยนะเอเลนอร์แต่เธอไม่ได้เพิ่งเล่าไปเหรอ <laughs> Short memory จริงๆนะ ฉันชอบไปเดินเล่นกับมันนะ ทำไมอ่ะ เพราะมันรู้ว่าต้องไปไหนนะสิส่วนฉันจำอะไรไม่ได้เลย เราไปที่สวนสาธารณะเดิมๆแล้วมันก็พาฉันไปเดินเล่น ทำให้ฉันรู้สึก สบายใจนะรู้สึกสงบ มันยังตัวเล็กแต่ว่า พอมันไปถึงถนนเนี่ยมันก็แบบ ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายใจที่ต้องเดินไปบนถนนเลย แต่ว่าเขาก็จะคอยดูแลให้เธอไปตามทางที่ถูกต้องใช่ไหมล่ะ ช่างน่ารักจริงๆเลย ใช่มันเป็นหมาที่ดีนะ Good boy Good boy อันนี้คือเราจะไปเดินเล่นป่ะ อ๋อให้เอาเมาส์อยู่ในสี่เหลี่ยมนะแล้วก็ ไป เพื่อที่จะถูกจะได้ไปต่ออุ้ยนี่หมามันเดินตามนี้นะ เฮ้ยเดินไปตาม <laughs> ทางที่มีดอกไม้สิเจ้าหมา เจ้าหมาเอื้อเอื้อเอื้อจะแล้วเราหลุดออกมาจากทางอ๋อ เลือดลดเลย <laughs> โอ้โห เราเลือดไม่เพิ่มด้วยนะ เจ้าหมาพาไปดีๆ อย่าให้เราหล่นออกไปที่หญ้านะอย่าให้คุณป้าหล่นออกไปที่หญ้า ไปครับ ซิ่งครับซิ่ง วนครบรอบไปหนึ่งรอบไปอีกไปต่อไปต่อขวาสิขวา เอาเว้ย ปั่นขวาไป ค่อยๆค่อยๆมันเลือดมันจะหมดแล้ว <laughs> ใช้คำว่าเลือดได้ไหมข้างล่างไม่จริงนะเกลือโอ้โหเอาใหม่เลย โอ้โหนี่เริ่มใหม่หรือว่ามันรีซูมให้ตรงไหน โหเริ่มใหม่นะเนี่ย เอาใหม่เว้ย ภารกิจเดินกับหมาคราวนี้มัน มีความซับซ้อนยิ่งนัก พาฉันเดินสิดีสิเจ้าหมา เอาเว้ย เราต้องทำได้อึ๊บ ขวาไป ค่อยๆค่อยๆคือถ้าเราเลื่อนเมาส์ขึ้นไปบนๆนะหมามันจะวิ่งเร็วนะต้องค่อยๆไปดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวต้องไปเดินใหม่ ไป อึ๊บ มาครับรอบนี้ perfect มาเลย เดินเฉี่ยวหญ้าไม่ได้นะหญ้ามีพิษ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยชิบหายแล้ว ไม่ได้ อ๋อ ไม่จริงนะเราไม่อยากจะไปเดินใหม่อีกรอบนึงแล้วอ่ะ เจ้าหมา พระโอ้ในที่สุดดื้อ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  เฮ้ยจบแล้ว แต่ไม่มี เอเลนอร์อยู่แล้วไม่มีป้าเอเลนอร์อยู่ มันเป็นไปได้นะว่าจริงๆแล้วอ่ะคือแบบมานั่งคุยกันจนกระทั่งสุดท้ายแล้วป้าแกเขาเสียไปอ่ะอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบบางทีป้าอาจจะไม่อยู่แล้วแล้วก็มานั่งนึกถึงความทรงจำ ตรงนี้ก็ได้นะ <laughs> มันก็เหงาเหงาเศร้าๆซึ้งๆไงก็ไม่รู้เนาะ มันตีความได้หลายอย่างนะว่าอาจจะมานั่งคุยกัน ก่อนเสียหรือว่า นั่งคิดถึงความทรงจำที่ผ่านไปแล้วก็ได้ เกมดีอ่ะ แล้วก็ฟรีด้วยนะ <laughs> ซึ้ง โอเคเนาะแล้วก็ไว้มาเจอกันใหม่คราวหน้านะสำหรับวันนี้ก็ลาก่อย